แม่มันมีอันนั้นน่ะมันถูกด้วย
นะ หลายท่านนะครับ นักข่าวหลายท่านนะครับมีสไตล์เกาหลีนะครับเป็นตัวสไตล์เกาหลีมานะครับ ชื่อเกาหลีถ้ามาวันนี้นี่เออชื่อน่าฟังนะครับ ภูมิลำโด คุณหนึ่งว่า อะไรนะขออีกทีสไตล์เกาหลีนี่คุณหนึ่งในตัวสไตล์เกาหลีนะครับชื่อเกาหลีเธอคือ
ก็ ในวันนี้ พวกผมแล้วก็
ภูมิลำโด
ชมรมสามก๊กสระบุรี ก็มาร่วมขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ ขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้นะครับ พวกเราผมในฐานะตัวแทนของพวกเราทั้งหมดเลย
นะครับ
ก็ขออวยพรให้
อ้าวตอนแล้วท่านพอสมจิตนะครับท่านพอสมจิตนะครับท่านมา
บ้านหลังนี้อยู่เย็น อยู่สบาย อยู่แล้วขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
หลายๆท่านนะครับที่พี่นะครับ
อยู่แล้วก็ขอ
ถ่ายนะครับให้ติดดอกไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวคนจัดเขาจะเสียใจนะครับอาจารย์ครับช่วยพี่ติดดอกไม้ด้วยนะครับไปโปรโมทงานให้น้องด้วยนะครับ
ให้รวยเฮงๆตลอดไป ครับผม
ดอกไม้นะครับการประดับตกแต่งทั้งหลายในวันนี้นะครับได้รับความโอ้โห
ชมรมเครื่องบิน เครื่องบินนะครับ